2 วันสุดท้ายแล้ว
ดีเข้ามาสเบตียมด้วยเนื้อกะมาหาที่เด็ดสุดร้อยกดสิช้าวันสุดท้ายแล้วเรากลับมาน้องชงขาสิจ้าสายสายสายครับชงขา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกจากพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประทับพระราชยานพุทธตาลทองที่เกยข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ญาตราริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก เจ้าพนักงานรัวกรับให้สัญญาณ ชาวพนักงานประโคมกระทั่งมโหระทึก สังแตรงอน แตรฝรั่ง ปี่และกลองชนะ ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ญาตราริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก จากเกยข้างวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ไปตามเส้นทางถนนเฟื่องนคร เลี้ยวขวาถนนเจริญกรุง แล้วเทียบพระราชยานพุทธตาลทอง ที่เกยหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เสด็จเข้าพระอุโบสถ เมื่อพระราชาคณะและพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบ ในการนี้ถวายต้นไม้ทอง ต้นไม้เงิน ธูปเทียนแพ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานในพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากนั้นพระเทพวีราภรณ์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามถวายอดิเรกจบแล้ว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ พระเทพวีราภรณ์ถวายพระพุทธเทวปฏิมากรทองคำจำลอง วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ 1 ทรงบูรณะขึ้นใหม่ในช่วงการสร้างราชธานี มีพระประธานในพระอุโบสถ คือพระพุทธเทวปฏิมากร พระพุทธรูปโบราณปางสมาธิ มีพุทธลักษณะอันงดงาม และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ทรงถือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นพระอารามหลวงที่มีความสำคัญมาก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับพระราชยานพุทธตาลทอง เสด็จพระราชดำเนินด้วยริ้วขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก ไปตามถนนท้ายวัง เลี้ยวขวาถนนมหาราช เลี้ยวขวาถนนหน้าพระลาน เลี้ยวขวาเข้าพระบรมมหาราชวัง ทางประตูวิเศษชัยศรี ประตูพิมานชัยศรี เทียบพระราชยานพุทธตาลทอง ที่เกยพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ วงดุริยางค์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี เสด็จเข้าพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
หมดแล้วในการข่าวมหาวิทยาลัยสุขภาพที่16 มี2 6 สุขาของ264
โอกาสที่ก็ทางที่ขายออนไลน์ต่อของโอกาสแบบนี้ปิดทาบีนะนอกจากบายาสิยาสิสิสิสองนาทีครับนอกจากลา6 6 5 6 6 4 262
เรากลับวันนี้นะฉันจดจดจดและจดอีกไปนะในยาดูเครื่องบายาสนกาชีนะจดใส่ค่ะ
สวัสดีค่ะ